สวัสดีครับที่รักวันนี้จอร์จจะพาไปเที่ยว อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ ที่ชัยภูมิ ช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงหน้าหนาวบรรยากาศดีมากเลยครับ
เรื่องราวของหินตะกอนหรือ The
แหมทำตัวมีความรู้เชียวนะมึง
Story of Sedimentary Rock หินตะกอนหรือหินชั้นเกิดจากกระบวนการหลากหลายอย่างด้วยกัน
ทำเป็นอ่านภาษาอังกฤษ
ได้แก่กระบวนการผุพังกระบวนการกัดกร่อนกระบวนการพัฒนากระบวนการตกทับถมกระบวนการแข็งตัวกระบวนการกลายเป็นหิน ก่อนที่จะถูกยกตัวโผล่พ้นผิวดินให้เราเห็นลักษณะเด่นของหินตะกอนคือแสดงความเป็นชั้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ อันนี้คืออะไรนะฮะ
เป็นพันไม้เป็นเม็ดมาต้นมะค่าโมงครับผม
ครับผมคือกิจกรรมปลูกป่า
ครับผม
โอเคครับ
ปลูกป่าลอยฟ้านะครับ
แม่เอาด้วยไหม
ถ้าพวกคุณไปพวกคุณก็ไปช่วยกันยิงเยอะๆนะฮะป่าบ้านเราจะได้สมบูรณ์นะครับ
เอา เธอไปหาปลาไหล ไอ้ตัวเล็กไงเอาไหม
ยิงเป็นเปล่าไม่ได้หายไปไหนติดอยู่ในหินเนี่ย
ดูเหมือนแดดร้อนนะครับแต่บรรยากาศดีมากแล้วมองไปโอ้ชื่นใจสุดลูกของหูลูกตาอันนี้ก็ป้ายผาสุดแผ่นดินนะครับ อยากให้ที่รักทั้งหลายได้ไปลองไปชมไปดูกันนะจ๊ะ
ได้ไหมเห็นปะ
หนึ่งชุดยี่สิบบาทเขาก็จะให้เรามา
หนึ่งชุดเขาจะมี เยอะนะครับ
สิบเมล็ดนะจ๊ะอันนี้มันเป็นลูกมะค่าโมงนะ
นี่คือกิจกรรมปลูกป่าลูกมะค่าโมง
ไอ้ถุงเนี่ยอย่าทิ้งนะจ๊ะใส่กระเป๋าเอาไว้ใส่กระเป๋ากางเกงเอาไว้แล้วเราก็ลืม
ยิงให้ป่ามันเขียวชอุ่ม ลองดู
แล้วเราก็ไปใส่เครื่องซักผ้าซักแล้วมันก็จะออกมาเต็มตู้แฮ่มาเราไปเริ่มยิงกันเลยนัดแรกยิงไปเปี้ยงไม่ไปไหนก็ตกอยู่ที่พื้น
เยอะ
ไม่ออกจากไม่ได้
ไหนไปไหน
เฮียเจอแล้ว
อยู่ไหนนู่นไกลมาก
ยิงยิงเป็นเปล่ายิงเป็นเปล่า
ยิงเป็นไหม
โอ้
อ่ะลองยิงดู
ตัวเล็กอยู่
อ่ายิงเขาคนนั้นอยู่ตรงนี้เออดูเปรี้ยวซ่ากะกันอุ้ยไกลอยู่นะเอ้ยอันนี้เอากลับบ้านได้ใช่ไหม
โอ้โหขี้ขโมยเกินยี่สิบบาทเขาก็ไม่คุ้มแล้ว
ทำไมนิสัยเธอช่างขี้ขโมยอย่างนี้
ก็บอกยี่สิบบาทก็นึกว่าเอากลับบ้านได้เดี๋ยวก่อนอีกลูกนึงโอ้โหเล่นสะขอบเก่ง
ซูมสุดถ้าเป็นหมอกตอนเช้าสวยจะสวยมากเลย ตอนที่เขามากางเต็นท์เพราะเขาจะมาดูหมอกตอนเช้าแน่เลย
อันนี้อันนี้ไกลสุดแล้วนะ กล้อง แต่จริงๆอะตาเปล่าสวยกว่าในเลนเยอะเลยนะ
ใช่
เนี่ย ในเลนอะ มันเล็กนิดเดียวแต่ตาเปล่ามันมันใหญ่มากเลยนะ
สุดลูกหูลูกตาเลยอะ
เออ
ก็รักเพราะว่า ทางไปลำบากแล้วถ้าเกิดสองคนที่เดินช่วยเหลือกันไปจะไป เดินมากผู้ชายจะได้กันเยอะทีเนี้ย
มึงนี่มันมั่วตลอดทุกเรื่องเลยนะ
นี่ทำไมพาเมียเข้าป่าเข้าดง
นี่ไงร้านกาแฟอยู่นี่แล้ว
ฮะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าลานหินผุดนะจ๊ะ ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะไปก่อนจ้า